เอาเอาเอาฝึกดำนาฝึกดำนาเร็วเร็ว
เอามือขวดสิขวดสิเนี่ยเนี่ย
นี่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 
เนี่ยดูดูดู
นั่นนั่น นั่นนั่นตาสอนน่ะเออนั่นนั่นนั่นเห็นไหม
ไป นี่ เอา
ปลูกข้าวปลูกข้าวเร็วเร็วเร็ว
ทำเป็นไหม
มาปลูกข้าวปลูกข้าวเร็วเร็วเป็นไหม ปลูกข้าวปลูกข้าว
ไม่เอากลับ
เอา
มาตาปลูกเอาแมวมามาตาปลูกเองมา เขาจะตาย
เอาปลูกข้าวปลูกข้าวนี
เขาจะตาย
่ คุณตา
ดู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 
ดำนาไม่มีน้ำเลยนี่รอพายุวิภาเข้าวันนี้นะครับ
ติดไว้ติดไว้ รอรอรอฝน
ค่อย
ฝนไม่มาแล้วก็กล้องแบตเรามันช่วยมัน
<laughs> นี่คุณตาดำนา
คันกล้องไงติดนี่มันสีดได้เร็วโหแล้วมันทำติดยากกล้องตัวหาน่ะ
ดำนาแบบ บ่มีน้ำ รอพายุวิภาอยู่เด้อครับเด้อ
อันนี้อันมันมันเขียวๆไปหันไปหนึ่งเขียวๆบักคิงมันว่าบักเติ้นว่า นี่มีเกียรติเขาเพราะยังพวกมันสิบ่ตายเบิดบ่
<laughs>
มันคือมันตัวอันคืนใดมันละ อุ้ยมันคือบ่ตายมันวะ
เออ